Every time I world กินข้าวยังเรียบร้อยครับ วันนี้มีอะไร วันนี้มีหลังหักครับ ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆจ้า เสื้อพี่เจลสวยมาก เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้เปิดกล้องค่ะ ไลฟ์2 วันติดเลยพี่เจล เอาละ ใครหลังหักวันนี้ มีคนหลังหักแน่นอนบอกแค่นี้ อันยองสวัสดีครับ เห็นแล้ว วันนี้นะฮะทุกคน เรามีภารกิจ อันใหญ่หลวง อันยิ่งใหญ่ เราต้องพาหนึ่งบุคคล ขึ้น แหลง ต่อไปให้ได้ นะฮะ วันนี้จะมาแบก แบบหลังหัก เจอแกมาฟังสเปซเบื้องหลังโปรเจกต์ไหม ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เหรอครับ เขาสเปซกันตอนนี้เหรอฮะ ใช่ใช่ ตอนนี้ ลง แฟนคลับ ตอนนี้แฟนคลับเปิดสเปซ อ๋อ รับบ้านแฟนคลับ แบกอีก แบกอีก มีตติ้งน้องเบนเจลไปด้วยเปล่า ไปทำอะไรอ่ะ เจลไปทำอะไร เจลไป ขายบัตรหน้างานเหรอ แบบยืนตกบัตร หล่อมาก ขอบคุณครับ มาอีกแล้วนะฮะผม แล้วก็วันนี้นะฮะทุกคน เรามีเกสพิเศษนะฮะ วันนี้เจจะ เป็นคนหล่อนิดหนึ่งเพราะว่า จะต้อง keep look ไง วันนี้มี guest มาด้วย เราต้อง keep look หล่อก่อน เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนหล่อ ไม่ตลก วันนี้ไม่ตลก จริง วันนี้ไม่ตลก ปกติน่ารัก ขอบคุณนะ จะรีบมาขอไปปั่นงาน final ก่อนนะพี่เจโอเคครับผม ไม่ตลกจริงๆนะ เอายังอ่ะ ก็คือเดี๋ยววันนี้มาปุ๊บเราเข้าเกมเลยไหม เข้าเกมแล้วก็เล่นเลย หล่อมาก วันมันเธอมาดึกจริง ไม่เห็นดึกเลยเพิ่ง4 ทุ่มเอง เพิ่งตื่นเองเนี่ย คุยก่อน โอเค พร้อมยัง ภายใน 3 2 1 ใกล้ไป สวัสดีครับ <laughs> เอ็งเงียบมาก
ข้าไม่รู้จะพูดอะไร
รบกวนวันนี้ไม่ตลกครับ วันนี้ขายหล่อ วันนี้ไม่ตลก วันนี้เป็นคนไม่ตลกบอกเลย อีเมลส่งตัว โอ้โห
แชทรันมาก
ไม่ตลกครับ เป็นคนไม่ตลก วันนี้เราจะมาแบก อีเวนต์ขึ้น แรงถัดไปกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เจอใช้ตัวไก่ของเจลมาเล่น ตัวไก่ เรียกว่า ตัวแรงไม่สูงมากมาเล่นนะฮะ เรียกว่าอะไรนะ ฆ่ากับเอง วันนี้เป็นฆ่ากับเอง
เล่นเกมมันเรียกค่ากับเอง
เป็นฆ่ากับเอง
อืม
Can you speak Korean? เขาถามว่า Can you speak Korean?
ยายแบ๊บกับเจลอวยพรวันเกิดหน่อยได้ไหมค้าบ
1 2 3 Happy birthday ไม่ขายตลก น่ารักค่ะกับเอง เลิกขายขำดี ไม่ตลก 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 มาหล่อ จริงมาหล่อจริง ไม่ขายตลก ไม่ ขายหล่อ ไม่ขายตลก ไม่ตลก เธอแก ไม่ตลกครับ เป็นคนไม่ตลก ต้องคนคีพูวันนี้คีพูมากๆ ไม่อยู่ตรงนี้นะ ให้พี่เจอคนเก่งครับ โอ้ขอบคุณครับ
แกฉันเขินมากขอไปกรี๊ดอัดหมอนก่อน
<laughs> ทุกคนอย่าเขิน ไม่มีใครเขินทั้งนั้นนะฮะ
ให้พี่เจลคนเก่งครับบก
ครับผม <laughs> มันเป็นปกติ มันเป็นปกติซิริเขาไม่เก่งภาษาไทย
สรุปได้ขำทั้งไลฟ์ปะ 555,555
<laughs> I did see her in Japan Expo. Do you like her? Her voice is so amazing.
ขอยายกินลำไยน้ำลาย
นะ
ยายไหลย้อย
ฮะ
ยายกินน้ำลายน้ำลายยายยายย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยคือไว้ donate อย่างไรพิมพ์ว่า donate ฮะ พิมพ์ donate เป็นภาษาไทยนะเกซิงเกอคำซานิตาพูดขอบคุณเขาสิ
ฮะ
ขอบคุณนี่เขาเป็นคนเกาหลีไงหนึ่งสองสาม
อัมชา อัมชามีนา
จะบอกพี่เจลว่าเราสอบติดหมอละนะ
เอ้ยทำไมเราสิ อะไรนะ บอกพี่เจอว่าเราสอบติดหมอนะเก่งมากครับผมหมออะไรฮะ
แกอย่าขำนะเดียวตลก55555555
สิริพูดไม่รู้เรื่องอะ
เสียงอย่างแบบนั้นเธอลองพูดปกติที่มันเป็นเสียงเธอดิ
ทุกคนอย่าแกล้งพี่เจลนะให้พี่เขาได้ขายหล่อหน่อย
จริงอันนี้เรื่องจริง
เห็นไหมล่ะ
พี่จะกลับมาขายหล่อสุดๆมันเนี่ย ไว้พอมันเกิดหน่อยพี่เจอไว้เบนซ์1 2 3 Happy Birthday
Happy birthday
พี่เบนแก้มแดงหมดแล้ว filter donate ให้น้องเบน
พี่เบนแก้มแดงหมดแล้ว
มีคนเก่งกี่เดสไม่มี
คน
ปอตอแอบมาปล้น
คนเขามาดูอะไรกันอะ
โดเนทนี้ให้น้องเบน
donate นี้ให้น้องเบน มีคนเก่งกี่เดส
มีคนเกรงกิเดชหรือเปล่า
ไม่มีครับ ผมไม่เคยเก่ง เลิกดี มาดูยายเบบ แกคนดู600คนใครจะไปสู้เวลาไอ้ลุงเพชรมันไลฟ์เวลาไอ้ลุงเพชรมัน
คน
stream เป็นพัน
จริง
จริง
มีบั้มคุณเบ้นฝากเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะ
รบกวนใส่วรรณยุกต์ให้ถูกด้วยนะไม่งั้นซีอ่านผิดนะพี่เจไม่ต้องเขินนี่เขินเธอเราไม่ได้รักมากแต่เลิกลาก
จริง
อยู่บุรี พูดเยอะๆหน่อยเขาบอกให้พูดเยอะๆหน่อยเองไม่เหมือนแบบนี้เลยปกติเองไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้
ข้าเขินข้าไม่กล้าพูด
ตอนเดินเห็นอะไรตะกอนอะไรไงเวน
ต้องโดเนทเท่าไหร่ให้เท่ากับความน่ารักของยัยเบ้บห่า
โอ้ย ยายเบี้ย ขายสวยขายหล่อวันนี้ขายสวยขายหล่อ ใครเป็นคนตลกไม่มี คืนอะไร ไม่ขำ ขำเองมาจาก2410เหรอ ฆ่ากับเอง
วันนี้พี่เจลหล่อมากกกกมากกกก5555
มากกก
โอ๊ย
พี่เบนซ์บอกรักหนูโอน50กรีดหนูเขินมากตายแล้ว
โอ้ย ไม่ได้อยู่ขำนะวันนี้เอาจริง
ยายเบบชอบกีฟอเวที่ให้ไปไหมครับเห็นได้เต็มมืออีกหลานอันเลย
ชอบค่ะชอบทุกอันเลย
ไม่ใช่อย่างนี้นะปกติเวลาพูดจะไม่ใช่อย่างนี้
ข้าต้องคีปลุกเอง
ทุกคน เอเบนไม่เป็นตัวเอง จะรั่ว เอเบนไม่เป็นตัวเอง ขอท่าถ่ายรูปพร้อมกันหน่อยจะแคป ทุกคนจะบอกให้ว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะบอกเลยว่าสองคนเนี่ยซิงค์กันมากเวลาถ่ายตู้สติกเกอร์นับ1 2 3นี้ท่ามาเลยนะดูท่าแรกนะ1 2 3
ไม่ได้เตรียม
พี่เจอเราเองคู่กับยายแบบหน่อยเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคเชื่อเป็นไง
โอ๊ย เหนื่อย
ไม่เกินจริง ตบมือ ไม่ขำยังไม่ได้อยู่ขำเลยตั้งแต่เปิด stream มา
ยายแบ๊บขอสักหนึ่งบทเพลงหน่อยค่า
สิริไม่ใช่คนไทยสิริไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
เหนื่อยอ่ะ
อ่ะหนึ่งบทเพลงจัดให้เขาหน่อยสักท่อนหนึ่ง 1 2 3
พี่ฟัน
1 2 3
แป๊บนึงนะเอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง สมมติเอาเพลงอะไรดีวะเอาเพลง T10 แล้วกัน 40 กิโลอ่ะ
ฮะ ฮะ
เพลง40กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
ไม่เอาไม่ร้อง
เอาล่ะเอาเพลง ปวดหัวจัง
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ร้อง
ได้วะ
เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่น
เอ็นดูยายแบ๊บขำเหนื่อยน้ำตาไหลแล้ว55,555
เพลงไหนก็ได้สักหนึ่งเพลง
อืม ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเลยอะเองคิดดิเองคิดดิ
เอาเพลงไม่ตอบเลยนะเพลงนี้เขากำลังดัง เพลงนี้นะบอกเลยว่าเขาปล่อยมาปุ๊บว่า พร้อมกับ เพลงนี้ปล่อยมาพร้อมกับความรักของชีแสงเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นเพลงนี้เลยดังมากค่อนข้างจะเฟมัสสุดๆจัดไป
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ มันตื่นเต้นอ่ะคนดูเยอะเกินเอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
ไอ้ก่อน ซ้าย
เออไม่
ซ้ายขวา
ดี เออช่างมันเถอะ
ขอเพลงสามัคคีโตเกียวได้ไหมงับปก
อ๋อที่อู่ร้องอะเหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
พวกเราเรามา
เจลกับแบ๊บทำท่าช็อต feel แรงไปไหมหน่อย อีอีคี
ฮะ
ฮะอ๋อเขาบอกว่าให้ทำท่าช็อต
ถ้าช็อ ต feel แรงไปไหมหน่อย
อุ๊ย
ลองแบบช็อต feel ในแบบตัวเองพร้อมกัน หนึ่ง
เดี๋ยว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 
ช็อตในแบบตัวเองไง
ทำไงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับเพลงน้องนึกถึงคำว่าช็อตช็อตยังไง หนึ่งสองสาม โอ้โหตลกตายเลยกู ตลกตายเลย แกกับเรื่องนี้ไม่ตลก
แกอย่าขำสิวันนี้ไม่ตลกนะ
เสียงเบาเหรอครับ
มันเหนื่อย
Last one last one
เขาไปทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
boy boy
ถ้ามีเลข1-5ทั้งคู่เลือกเลขอะไรตอบพร้อมกันด้วยนะอย่าเกรงกีเรสกันด้วยค่ะ
last one boy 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 ค่ะ
โอ๊ย
ทุกคนอย่าทำตามนะเวลาแบบ แบบสมมติเวลาแฟนเจ็บตัวอะไรอย่าไปขำเขานะเอาจริง แล้วเราก็แปลกๆนะที่เหนื่อยมาก เหมี่ยวพร้อมกันได้เปล่าเอาไว้ก่อน
อืม
ไว้ก่อน
โอ๊ย
ไหนบอกใครล่ออ่ะเราเข้ามาเรื่องของเราดีกว่า วันนี้นะฮะผมเจจะมาพาเบนซ์นะฮะผมขึ้นแรงค์ใน
เหนื่อยวะ
ROV ตีป้อมกัน นะฮะมาดูกันว่าความไวที่มันจะเกิดขึ้นนะมีอะไรบ้างนะฮะ อย่าขำบอกเลยว่าคนนี้ผม train มากับมือนะเฮ้ย
ทำตามสัญญาแล้วนะรอบที่แล้วชนะโอน20
ฝึก โอ้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เบบลอง stream บ้างไหม เดี๋ยวคนไป sub ช่องเธอหมดไม่เอาหรอก He single you are single
No
you are อาราบัม
แย่มาก
Yes she is single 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 not single
เหนื่อยอะเต็ง
single
เองจะเล่นเกมยัง
เอาเล่นเกมเล่นเกมเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวขอเข้าเกมสักครู่นะ <laughs> ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะฮะผมตอนนี้เจออยู่ rank Gold นะฮะแล้วก็ของเบนซ์อยู่ rank Platinum นะเดี๋ยววันนี้เจอจะพา ไหนตัวไก่เนี่ยตัวไก่ single single คนดู700แกอย่าตื่นเต้นแกอย่าตื่นเต้น
แป๊บนึงนะ
ขึ้นคอนเลยไหมพี่โอ้โห
โอ้ ยากเวอร์
เล่นทั้งวันอ่ะมันเอาออกไปไหนล่ะ
เมื่อกี้มันเขิบปิดแอปเอาใหม่
โอเค donate ไงพิมพ์คำว่า donate ภาษาไทยฮะ ขึ้นใดไปเลยจะมาดูว่าวันนี้จะได้ถึงไหน
ไม่
ออโรดก็ไลฟ์
ขอดูเลขหน่อย
โอเคเลย เลขเดิม107929
107
92ออกโรดไลฟ์แกโอเคเลย เฉลยมาดูใครเอ่ย อัพโหลดมา
หวัดดีเอง
ไหน อยาก ปต stream กับพี่เจลกับเยเบบ อุ้ยคุณชานมคือใครครับ
นั่นดิ
คุณชานมเจลเดี๋ยวเจลเล่นกับเยบอ๋อ3คนก็ได้มาเดี๋ยวเจลพาขึ้นแรงเลยเอามา คุณชานมอยู่ใน stream นี้ใช่ปะเขาต้องอยู่สิไม่งั้นเขาไม่รู้เลขห้องหรอกเดี๋ยวคุณชานมเล่นกับเจลนะ เรื่องนี้ถึงปต ฉันจะดูใครดีล่ะเปิด2จอคู่กันอย่างนี้เลย
ใครไลฟ์อยู่อะ
ออฟโรด
อ๋อ
ตัวตึงสรุปไม่อยู่วันนี้ชนะแน่จริงเอายังมา1 2 3ลุย มาครับมาครับมาครับ เดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นแรงแบบ
ได้เวลาของบาวไฮแล้ว
ตึงตึง ตึงแบบเกินต้าน
ฉันขอโอ้ อ๋อมันเลือกแล้วนี่นะ
ใช่
โวยวายเลยวะ
ตึงแบบเกินต้าน ตึงแบบหยุดไม่อยู่
เองจะเล่นอะไรดี
เดี๋ยวข้าเล่นฟาร์มเอง มีตัวเดียวซะด้วยเอาเล่นไม่ได้อีกสนิทฟาร์มโอ้แล้วตัวละครก็มีอยู่เยอะสุดๆนั่นแหละกดอะไร
ต้องกดในไหนนะ
ตัวละครก็มีอยู่โคตรเยอะเยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไรเราเอาเล่น แวนฟาร์ม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แวนฟาร์ม จ้าง 300 เหนียวก่อน
จ้าง300 หมีให้ก่อนลงแรง
โอเคมาทำเลย1 2 3เธอสองมือซี่โอ้โหให้น่ารักคนเดียวได้ไง1 2 3แม่ลูกไม่ไหวเอา ครับ ใครเป็นคาปิบาร่า
ทุกคน เจลหน้าเหมือนคาปิบาร่ามากเลยนะ
ไม่เห็นเหมือนเลย
แบบ เหมือนจริงๆ นี่ทำหน้าแบบนั้น อย่างเงี้ย
อะไรนะ
เออทำหน้า
ทำหน้าไงนะ
ทำเองสิ
<laughs> ทำไม่อาย
ทุกคนลองเอารูปไปเทียบดูจะเหมือนมากหมามะพร้าวอะ เห็นไหมล่ะ
มาไป
เห็นไหมล่ะ โอ้
อุ้ยทุกคนลืมเอาฟาร์มมา
โหคนมาดูเยอะมากเขามาทำอะไรกันอะ
ยินดีต้อนรับสู่ RO